ไปครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทางช่องออนซอนถิ่นอีสานแล้วก็ทางเพจอ้ายผมของคนเดิมนะครับ ผมแล้วก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านเลย นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาติดตามแนวทางกับปู่จำลองนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ว่าจะมีตัวไหนนะครับ ให้กับทุกท่านได้นำไปพิจารณานะครับ ในงวดวันที่ สิบหก นะครับ ลองติดตามกันนะครับ ผมกับแนวทางปู่จำลอง
หลายช่องอยู่นี่ว่าตอนนั้นบ่ได้มาเอารถไปเข้มครับรถไปเที่ยวก็เลยบ่ได้อันนี้
นะครับ
ก็ไปเที่ยวเที่ยวข้ามประตูนิดนึงก็เลยไม่ได้ มา
เอารถไปส่งอยู่
ไปซ่อม สบายดีเริ่มก็เย็นเข้ามาแล้ว
การนมัสการครับปู่
เจริญพร
นมัสการครับ
มีโชคมีชัยกันทุกคน
ถวายน้ำไหม
ครับ ถวายน้ำก่อน
ถวายน้ำถวายนมก่อน แม่บ้านก็จะได้ถวายน้ำนะครับ
ถวายเลย อืมอ่ะถวาย
ถูกกับถวายแล้ว
อุ้ย
ผู้ใดเนี่ยน้องถวาย แม่บ้าน
แม่บ้านแม่บ้านคนกับช้าง
อุ้ยช่องช่องช่องหยังช่องหยัง
นี่แม่บ้านหรอ
ช่องคนกับช้างพารวยแอดมินช่องช้างพารวย
โอเค
อยากว่าเป็นสุข
เนาะ
การปู่จำลองแล้วเนาะเราก็จะไป หา
เดี๋ยวไป เขียนไว้ให้แล้วล่ะบ่ต้องยากหรอก
อ๋อก็ต้องยากปู่เขียนไว้ให้แล้ว
ปูในงวดนี้ว่าเป็นสองรองไผ่คือเขาบอกปู
ไปดูป้ายโฆษณาเลย
ฮะ
โอ้ยด้วยด้วยนะ
ป้ายอยู่ไสล่ะ
เฮ้ย
อ้าวเก่าที่เก่าเจ้า
ที่เรา
ที่เก่าเอาไป
เดิม
ไม่เป็นสองรองใคร
เบิ่งก่อนครับป้ายโฆษณาเรา
ไปเป็นสองรองไทย
เห็นไหมป้ายโฆษณามีนั่นน่ะไปดูด้วย
ตรงไหนเนาะ
มานะครับผมตามปู่
อ๋อ
อันเก่านั่นแหละ
จำลองสิบหกพฤศจิกายนนะครับผม
หมองเก่าบอกครับปู
เจ้า
นะครับทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางนะครับ
ที่เก่าเขียนไว้ที่เก่าเวลาเดิม
ในการนำเสนอเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เวลาใหม่บ่ได้ที่เก่าเวลาใหม่
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
มากันหลายช่องครับนี่
ไม่เป็นสองรองใครนะครับปู่จำลอง
ปู่จำลองไม่เป็นสองรองใคร
เอาผู้เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้
อืม ครับ
ผู้เขียนไปแล้วแต่ว่า
ผิดถูกนะครับ
เจ้า
แต่ว่าที่ให้
ก็จะว่ากันเด้อนะครับ เอฟ ซีทุกท่านนะครับเนาะก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่าน
ให้ผู้เขียนให้กระดาษของเขา
นะครับ ได้ไป
อันนี้เขาเขียนอันนี้ไว้แล้ว
ตามมาไปโหลดเจ้า
ผู้เขียน
โอ้
อ่ะ
ครับ มีเขียน
นี่ครับผมพี่น้อง
เขียนให้ไหมนะครับ
นะครับเป็นหนึ่งมาไม่เป็นสองรองไม่เป็นสองใครเด่นมา
ปู เราเขียนไว้นะครับ ห้อยไว้อยู่ข้าง
ตลอดทั้งปีนะผมจะผู้ชมได้
ฝากุฏิแล้วนี่
รับประการนะครับ เดี๋ยวปูกระสีเขียนให้นะครับสำหรับจำลองใน
คือเก่าเหรอครับผมเด่น เด่นมากที่สุด
วันที่
ในวันที่สิบหก
พฤศจิกายนสองพันร้อยหกสิบสี่
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อันนี้อันนี้เขียนให้
ถูกแท้แน่นอนอย่าลืมนะจ๊ะ
แต่ว่าอันนี้ผู้เขียนไว้ของเขียน
หก
เบิ่งจักหน่อยดูก่อน
สองเจ็ด กับสี่สาม
ปูสิเขียนตัวเก่าบ่
นะครับเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสอง
อันนี้ปูเขียนไปแล้วนะครับเขียนไปแล้วปูไปติดไว้
รองใคร เด่นมาก
อยู่
ตลอดทั้งปีนะครับสำหรับปู่จำลองเด้อนะครับอยู่ที่ทุกท่าน
บอร์ดหนาที่แล้ว แต่ที่นี่ปูเขียนให้ไม่อีกนะครับกระดาษนี้กำลังเขียนอยู่ครับ
นะครับในงวดนี้เราเขียนให้ นะครับ หกสองเจ็ดกับ
รอลุ้นไปน้ำกันด้วยครับเพื่อว่า
สี่สาม
ตัวนี้เป็นแนวทางนะครับของปูจำลองนะครับตัว
ส่วนตัวนี้ นะครับเป็นสูตรนะครับเด้อนะครับอาจจะเป็นมือผ้าไปก็ได้นะครับนอกตัวนี้เนาะ
ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะครับเจ็ดแปด ส่วนตรงนี้ก็เป็นสูตรของปูนะครับ
รอลุ้นไปน้ำกันด้วยครับเด้อ
ก็ให้ทุกท่านจับเอานะครับ
ตัวเลขของปูนี่ขาดยากไม่เป็นสองรองใคร
จับ จับนี่ แปดสี่หนึ่งเก้าสองห้าศูนย์สามหกนะครับ
ไม่เป็นสองรองใครเพราะว่า
สำหรับแนวทางของปู่จำลองนะครับ
หวดต้องหัน ก็เป็นนะ มันย่อมมี เข้ามีหลุดแต่ว่า หกสองเจ็ด
ของแท้ ของแท้ต้องลายมือปูเท่านั้น
สี่สามนี่แค่นี้คือเข้าครับพี่น้อง สามตัว สองตัวอย่างละหาง ถูกแท้แน่นอนอีกคือเก่าครับ
โอ้สุกมาแล้วมันนี่สุกมาแล้ว
นั่น ปูสุกมาแล้วเอาบันท้ายให้ พี่น้องเด็กซีเบิ้งคักๆเนาะ โอ้ยมันถือยากแต่
ของแท้
โอ้
เอาบันนี้เอาท้ายเอา
เอาพี่น้อง
ปูครับผมในในในตัวที่ปูไหมานี่ ตลอดทั้งปีชุดสี่ตัวนี่ของปูนี่
หกเก้าสองตัวบุญ
นี่มีตัวที่ว่าแปดสี่หนึ่งเก้าห้าสอง
นั่นแหละมันเลขชุดมันเลขชุดเลขชุดจ้ะ
ศูนย์หกสาม เลขชุด โอ้เลขชุด วงกลมให้เจ็ดแปดนี่เป็นตัวเด่นบ่ปู
มันมันมือพาไป
โอ
มือพาไป
้นี่เรียกมือผ้าไปนะ
เมื่อพา
เอา
ครับนี่คือตัวมือผ้า
ไป
ครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขของปู่จำลอง
ก็นี่เจ็ดแปด มือพาไป
ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ในตัวสูตรตัวตั้งนี่ เอฟ ซี เป็นก็ถามหลายคนเนี่ยเป็นมันเป็นสูตรมันเป็นอย่างครับปูอ่ะมือผ้าไปนี่คือว่า
อันช่องนั้นเพิ่น ลงปูไว้ก่อนทั้งว่า
ก็เลข
เป็น
สรุปตัวเลขนี้นะครับเนาะ
สูตรจากไอ้ตัวนี้ไง
อื
จากสิบตัว
ม จากสิบตัวมาแต่มาจับได้แค่เจ็ดแปด
ย้อนออกไปก็
แม่คือว่าตัวไทย
เลขสามตัวนี่ครับ
ตัวไทยมันเจ็ดแปด
มันมาชุดนี่เลยหกแล้วก็เจ็ดแปด
หกสองเจ็ดนี่นะครับเด้อ
โอ
ตัดน้ำมือนะครับเด้อ
้
ตัด
มันมาชุดตัวหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด มือพาไปนะครับผมนะครับก็เป็นแนวทาง
บางทีมันก็ตกแก่สิบสอง
เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
อย่าไปประมาท
ครับผมแต่ว่าหกสองเจ็ดสี่สามนี่
อย่าเอาเป็นกฎหมายนะครับถ้าเอาเป็นกฎหมาย
นี่แหละปล่อยมันแค่นี้
ตัวเลขอาจจะเคลื่อนไป
แยกได้บ่ครับปูสมมติว่าเอฟ
แล้วแต่ที่แยกว่าแยก
ซีครับ
สองตัวสี่สาม
ก็แล้วแต่
ครับหกสองเจ็ดนี่บางท่านก็อาจสิเอาไป
ที่บอกว่ามือพาไปนี่เจ็ดแปดนะครับตัวอยู่ด้านล่างนะครับ
จับเป็นหกสอง หกเจ็ด
ส่วน
สองเจ็ดนั่นสิก็ได้
ก็มันก็ น้ำน้ำซอยอีกแล้วนี่มันวะ
สามตัวนะครับสามตัวนี้
ครับ
ก็สองก็สามก็สี่ไว้คือเก่าจบแก่สี่นี่
หกสองเจ็ดนะครับ ไม่ต้องตัดเลยเลยครับเด้อ
สองเจ็ดนี่มันตรงกันกับตัวเลขที่ผมมักเลยปูสองเจ็ด
น้ำกันด้วยกันเนาะ หกสองเจ็ด
ก็บ่ฮู้แล้วมันได้มาจังซี่เนาะ
งามแห้งครับสองเจ็ดเจ็ดสองเด้อพี่น้องนะครับในส่วนตัวของไอ้มินมัก
หกสองเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดห้านะครับผมนะครับเป็นแนวทางเรามาตรงกันกับของปู่จำลองนํพี่น้องครับ
ตัดน้ำเลยนะครับหกสอง หกเจ็ด
ลองวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ
แล้วก็สองเจ็ด
นี่ก็เอาแต่มือตะวิดนี่แหละ
นะครับ เดี๋ยวจะเขียน
ก็
โอ้ยไอ
อืม
ไอไอไอ
อยู่ด้านด้าน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับกราบนมัสการครับปูกราบนมัสการปูด้วยนะครับ
สำหรับงวดนี้ปู่ก็มั่นใจคือเก่าเนาะปู่เนาะ
เจ้าเก่าคือเก่าเท่านั้น
คุณแม่ล้อมบอกน้องนะครับ
เจ้าฮะ
เจ้าเก่ากับผู้เก่าคือเก่าที
เจ้าเก่าผู้เก่าคือเก่า
ที่ไปปล่อยอย่างหลายตัวไปเลย
มั่นใจ
แต่ซ้ำนี่ก็หลายตัวก็แยกเลยเราแยกออกไปก็หลายตัวนี่แหละ
แม่นเนาะปู่
เฮาเฮาแยกให้ปูมือจะหน่อยบอกแยกเงินส่วนของที่ปู
แล้วแต่เมื่อเจ้าที่แยกว่าแยกกันถ่ายไปจะสิแล้วแต่เขาจะเอาไป
ไม่ต้องแยกกันได้หรอกเพราะมันเพิ่นไปแยกเอาอยู่แล้ว
ครับพอ เอฟ ซี เพิ่นก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาอยู่แล้วเนาะ
เขาก็ติดตามพวกไหนก็ที่เก่งแถวใช้พุ่มเขา
อืม
เขาหันมานำเอาพอ
อ่ะพี่น้องที่ทั้งช่องนะครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขของปู่จำลองในงวดวันที่
เอาคือ
นะครับ
สิบหก
หาง
ผมนะครับ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อนะครับ
สามตัวหางเดียว สองตัวหางเดียว แล้วก็ไม่มีมาเพิ่มเติมก็คือมือพาไปคือเก่าเนาะปูเนาะ
กับมือพาไปเจ็ดแปด
ก็มือพาไปคือเก่า
อืมมือเพื่อไปคือเก่า
คือว่าผาดมือนี่มันก็ลงมามือนี่คือเก่าแม่นบ่ล่ะ
ตัวที่อยู่ด้านบน
ครับ
สิบตัวมันจะไปใส่เด็ก
ท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือของปู่จำลองนะครับผมเป็นตัวเลขของปู่จำลองนะครับแล้วท่านผู้ชมถ้าท่านใดเข้ามานะครับผมนะครับเดี๋ยวปู่กระไทยนะครับเดี๋ยวอยู่ในไลฟ์สด
นะครับเนาะหมวดต่อไปนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมนะครับ
ปู บุญกฐินแล้วไปได้จังมือแล้วครับ
จบไปแล้ววันที่เจ็ดเดี๋ยว
ด้าน
ทอดวันที่เจ็ด
อืม
ที่ลืม
ครับได้
ด้านลืมตัวเลข
หลายมาเลยเนาะปูมะ
ได้ประมาณหกหมื่นกว่าว่าซั่น
ครับเลขอยากได้หางไอ้
แต่ก็ไม่สาย
หางมันต้องไปถามเขาคอยบอกคอยไปยุ่งยาก
อ๋อ
ขอบคุณ
ครับ
โอ้โหเนาะ
คอยลงมาแล้วก็แล้วเลยเด้อล่ะคอยขึ้นไปอยู่คนเดียว
ครับ
ห้าหกเก้าองค์
ใจนะด้วยครับเด้อแล้วก็อย่าลืม
บ้านนี้เขาเห็นมันงามอยู่
ถึงงามคนเขาเรียกรักเอาตี
แล้วก็ไปน้องก็เลยบอกเขา
โอ้ผู้ใดมันจะดื้อมือแต่มันรักมันรักเอา
ซื้อมือซื้อมืออันนี้ อัน
ของหลวงปู่ดิชาแล้วก็ไปหักเอาเลย
ไม้
ดังๆนี่มีค่าได้ดังๆทุกมือ
ไม้ใบดัง
นะครับ
มือนี้แหละนี่ไม่
ไม่ดังเนี่ย
อืมไม้ดัง
ดัง
นะครับไม้ด่างนะครับ
ไม้ด่างของปูครับมีคนมาลักเอาของปูแล้วแล้วเอา
บอก
มาไว้
คนเขามายิบเขามาฮัก
ตั้งตั้งไว้ข้างนอกบ้านนี้เขาเห็นก็ลักเอาไป
อืม
เขาหยิบเอาไปสมมติดังๆเนี่ยมีค่าได้ดังๆเนี่ย
ห่วยจังหวะแท้
เพราะว่าต้นละสามร้อยก็น้องซื้อมา
อืม
ดังๆเนี่ยมีค่าเดี๋ยวนี้
นะครับผมพี่น้อง สำหรับนะครับแนวทางของปู่จำลองนะครับ นี่ คนผู้เก่า ก็คือเก่าแล้วว่า สิเอาไปอย่างไรตัวแท้
เลขเกินบนนี้เก่าคือเก่าเนาะ
เอาตัวเดียวเห็นคนปูเนาะ
วันที่สิบหก
ก็จะไปซื้อหยังหลายตัวแท้
อืม
สี่นะครับเราเดินทางมา
หกสองเจ็ด
ของปู่จำลอง
กับสี่สาม นะครับตัวนี้ก็เป็น สูตรนะปูเนาะ
ไอ้ตัวนั้นเลขสูตรเขา
ตัวนี้เลขสูตรนี่คืออันนี้
ไอ้สองมือพาไปนั่นก็มันออกจากตัวนี้นี่
ตัวตัวนี้คือเป็นมือผ้าไป ออกจากตัวนี้ป่ะครับ
ออกจากตัวนี้ก็หกกับเจ็ดแปดเป็น
อ๋อ ครับตัวนี้มือพาไปครับเจ็ดแปด ครับสำหรับสามตัวนะครับก็มี หกสองเจ็ดกับสี่สาม
นี่ถ้ามันอยู่นี่ก็อายุค่อยพอดีเลย
อายุปู่เจ็ดสิบแปดบ่
อืม
เจ็ดสิบแปดปีปู่ได้จากพรรษาเนาะครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอีก
อืม
โอ้
ป้าเนี่ยเล็กน้อย
สิบเจ็ดนะ
สิบ
เพราะ
ครับผม
เจ็ดสิบแปดครับ
ว่าถามมาโลกเลยคือเทศนะครับมาหรือ
อายุปู่ได้เจ็ดสิบแปดนะครับบวชได้สิบเจ็ดพรรษา
มาแล้วผู้ใดเนี่ยคน
นะครับสำหรับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
กับท่าน
เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องนี่ก็คือเป็นแนวทางของปู่จำลองครับเนาะก็ขอให้
ไปต้นไม้
โอ้ผู้ใดก็ต้อง
ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านแนะนำไปพิจารณานะครับผมนะครับผิดถือก็จะว่ากันนะครับเนาะนะครับทางช่องก็เป็นแนวทางให้นะครับส่วนปู่ก็เป็นแนวทางให้นะครับ
นมัสการครับหลวงปู่ องค์นามสูง
น้ำสอ
ก็เป็นสามเป็นสี่ก็ได้สิปู่
ก็แค่นั้นเลยแบบคอยบอกเจ้าชุดก่อน
โอ้ครับ
คอยบอกว่าสร้างขึ้นสองแล้วไม่ต้องไปขึ้นหนึ่งมีแต่สามสี่ไปเลย
สามเจ็ดสี่เจ็ดนั่นเนาะ
ก็อยู่ในแค่นี้ละเหล็กมันก็หนีหรอก
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเดี๋ยวแจ้งให้พี่น้องเบิ่งมาอีกก็นะ
แจ้งแล้วก็แล้วไปดีกว่า
เพิ่มตัวนี้อีกแล้วปู่เพิ่มตัวนี้อีก
ไปอีก
บ่ต้องหลายตัวนะปูเนาะ บ่ต้องหลายตัวนะปู
เดี๋ยวเพิ่มอีกสองตัว
เอาแค่นั้นพอเลย
หลายหลายตัวหลาย
ให้เพิ่นแจงเอา
เจ้าหลายตัวติ
หกสองเจ็ดกับสี่สามแค่นั้นเพิ่นแจงเอาเอง
เนาะ
จิตใจเราไม่แน่นอนแต่หลายตัว
อืม
โอ้มันหลายตัวเนาะ
แมนเนาะปูแมนเดี๋ยวปู
เลขก็ออกหลายตัวเนาะปู่
มันต้อง
อืม
เลขมันออกตัวเดียว
อืม
เลขออกตัวเดียว
อืมสองตัวก็ล่างก็บนกัน
อืมผิดก็คือผิดเนาะปูเนาะ
ผิดก็ผิดถูกก็ถูก
อืม อืมก็แค่นั้นเอง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย
หกสองเจ็ดกับสี่สามนะครับพี่น้อง
คือว่าคอยปล่อยไม่คือเขาเขาก็บอกคือคอย แม่นบ่ล่ะ
ไม่ไม่คือใครแล้วก็ไม่
ครับ
ไม่เหมือนใครไม่ใครไม่มีใครเหมือน
ใครไม่ไม่เหมือนอ่าไม่มีใครเหมือนอ้าว
ไม่เป็นสองรองใครก็ฟังให้ดี
ไม่ไปสองรองใครอีกนะปูเนาะ